ครับสวัสดีครับก็จะที่ฝากคิดเจอกันตาม YouTube แก้คำได้ครับก็ จากนิวฝาก กดไลค์กดแชร์ติดตาม YouTube ให้ผมด้วย การสวัสดีไม่เสียเวลาก็คือ เมื่อคืนละเพราะว่า มึงนอนสิ มันก็เลย ไอ้คลิปไว้เลย ถึงเมื่อวาน64เบอร์9คันลุงอ่ะ อันนี้คือ ประสบการณ์ของผมที่ สาระของผมก็คือ <laughs> 64เบอร์9มันรอนานเพราะว่าเบอร์มันเสีย ลงมาก็เห็นลุงเบอร์15โอบีบแต่ เรียก ผมก็ยังไม่เคยกินลุงสี่เบอร์10เบอร์เคยกินตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็บอกว่าสี่ เมื่อเวลาออก เหลือแค่ขับ ลุงเขายังไม่เจ็บสาย เบอร์6หรือเปล่ายังไม่ทราบ อันนี้เจมขอฝาก ร้องเรียนว่า ทำไม GPS ส่งไม่ยอมเปิด จริงๆใช้คำอีกจริงก็เช็คได้อยู่กันแต่เขา กันในสติ๊กเกอร์ก็คือเช็คเกินทุกคันแต่ มันต้องเช็ค GPS ส่ง ได้ แต่ทำไม มันเช็คไม่ได้ ผมก็ ยังไม่รู้สึกแต่ก็ ในถามว่าเขาส่ง ไม่ได้เปิดมากกว่าเงินจ้างเอาไว้ อันนี้ก็ฝากต้องเรียน ที่เขาส่ง ว่าแต่มันไม่เปิดเรื่องของบริษัทเจโก64เบอร์9เบอร์10เบอร์ ที่เบอร์10เบอร์10เบอร์10มันไม่ได้ทำไม่ได้ขับแล้วเพราะเขาไม่ได้บริษัทไม่ได้ต่อประกันอุบัติเหตุ เขาก็เลยมีกับประกันรถชนก็เลยไม่อยากจะต่อหรอกบริษัท แล้วก็เบอร์15ลุงก็ขับเบอร์ น่าจะเป็นเบอร์6มั้งก็เบอร์15สองอย่าง อยากสมัครที่อู่ชัยกร ก็ลองถามหัวหน้าอู่สี่เบอร์ 9 ว่าสมัครที่ไหน ผมบอกก็คือตรง ก็คือ ก็ไปสมัครตรง ที่นั่นแหละ ตรงถนนใต้ทางรถไฟถึงชัน มันต้องนี่ที่เป็นถนนบรม แต่เราต้องเลี้ยวตรงนี้ เนี่ยได้มันมีสะพานเลี้ยวอยู่ แล้วมาตรงนี้ปุ๊บมันถึงอู่ชัยกร มันก็เห็น แล้วก็เห็นทางรถไฟ โอ้สมัครด้วยนะ สมัคร ใครมีโทรศัพท์ก็อย่าลืม เขา อีกยูทูบอีกช่องหนึ่งเขาประชาสัมพันธ์ว่า สแกน QR code เข้ากลุ่มด้วย ก็กลุ่ม ชมรมคน รักรถเมล์สาย 6 ปอ ไม่ใช่ 64 ปอ อย่าลืมเข้าไปด้วยนะ มาประชาสัมพันธ์ ไปด้วย <laughs> สวัสดีครับ